ณเดชน์สร้างเรือนหอวงในเม้าท์เตรียมแต่งญาญ่า หรืองานนี้ชีวิตของพระเอกติดดินอย่างหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ใกล้จะก้าวไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้ว หลังแม่แก้วสุดารัตน์ได้โพสต์รูปบ้านหลังใหม่ที่กำลังก่อสร้างอวดให้แฟนๆชมกัน งานนี้วงในเม้าท์กันกระหึ่ม บ้านใหม่หลังนี้หนุ่มณเดชน์ทำเองทุกขั้นตอน ทั้งเลือกที่ดิน วาดแบบบ้านเอง เพื่อหวังเป็นบ้านของครอบครัว ในเรื่องของค่าบ้านเจ้าตัวทุ่มงบไม่อั้น ซึ่งประเมินราคาแล้วน่าจะทะลุ 30 ล้านบาทเลยด้วยซ้ำ งานนี้เลยไม่วายถูกตั้งข้อสงสัยว่า เจ้าตัวน่าจะตั้งใจวางไว้ให้เป็นเรือนหอรอรัก น้องญาญ่าอุรัสยาหวานใจคนสวยแน่นอน เพราะหนุ่มณเดชน์เคยเปรยๆมาว่า หวังให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของครอบครัวที่จะอยู่ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นน้องญาญ่าอุรัสยาว่าที่สาวที่จะอยู่กับพี่แบร์ไปตลอดชีวิต ก็คงต้องมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกันแล้วล่ะค่ะ